ครับหลวงพี่
หลวงพี่อยากชวนโยมกับพี่แทนสิทธิ์มาเทรดจ้ะตอนนี้หลวงพี่เทรดได้เงินตลอดเวลาเลยจ้ะ
โอ้ยสาธุหลวงพี่
เนี่ยหลวงพี่รู้หลักการแล้วจ้ะหลักการง่ายๆคือ มันอาศัยความสมดุลระหว่าง buy กับ sell จ้ะถ้าเราออก buy มากเกินไปมันจะดีดลงหนี buy จ้ะเพื่อให้เราล้างพอร์ตถ้าออก sell มากไปมันจะหนีขึ้นแล้วมันก็เสียระหว่าง buy sell ของตลาดโลกด้วยของเราด้วยจ้ะถ้าตลาดโลกมันจะขึ้นมันก็ต้องขึ้นจ้ะแต่เมื่อก่อนมันจะขึ้นมันจะลงก่อนถ้าตลาดโลกมันจะลงอะไรก็ขึ้นจ้ะ
ครับครับ อ๋อ ครับครับ
มันสลับไปสมาแล้วหลวงพี่ตอนนี้หลวงพี่เปิดสองพอร์ตแบบโยมเก่งบอกอ่ะให้เล่น buy sell อ่ะ
ครับครับ
พอเล่น buy ผมเล่น sell แล้วพี่รู้จักเวลาคลิกด้วยว่าจะคลิกเอา buy ไปไหนเอา sell ไปไหนรู้จักการกราฟขึ้นกราฟลงเลยจ้ะได้ตังค์ตลอดเวลาเลยเนี่ย
โอ้ยสาธุ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตลอดเวลาเลยจ้ะนี่สะสมไปจาก2,000 เซนเป็น2,148 เซนแล้วแต่ละพอร์ตนะ ได้เพิ่มขึ้นตลอดจ้ะเดี๋ยวนั่งทำวันมันก็ได้ตลอดจ้ะมันก็ได้เพิ่มขึ้นนี้อย่าไป
ครับครับ
over trade อย่าไปโลภจ้ะเอาทีน้อยตลอดทีนี้ถ้าโยมพี่จะมาเล่นหลวงพี่จะให้โยมพี่เล่นเป็นเหรียญพอมันจะดีดขึ้นหลวงพี่ให้โยมเอาเป็นเหรียญเลยจ้ะสมมติโยมพี่มี100
ครับครับ
เหรียญเนี่ยมันจะดีดขึ้นหลวงพี่ก็ดันให้มันขึ้นให้โยมพี่ได้ทีละเหรียญ2 เหรียญพอหลวงพี่ดันลงโยมพี่ก็วาง sell โยมพี่ก็เอา sell จ้ะพอหลวงพี่ลองทดสอบเล่น buy เล่น sell แล้วพอร์ตนึงพอมันขึ้นหลวงพี่เล่น buy พอลงหลวงพี่ sell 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 ไป buy หลวงพี่ได้เงินตลอดเลยจ้ะแป๊บเดียวได้เป็น40-50 เหรียญเลยจ้ะ
อ๋อครับครับครับ
แล้วมันก็วิ่งหนีอุตลุดเลยมันกลัวเราได้ตังไงทีนี้มันต้อง balance กันไงเราก็สลับขั้วด้วยอันนึงเล่น buy พอปิดพอร์ตได้อันนึงก็มาเล่น sell จ้ะพอถึงสิ้นวันเราอยากจะปิดเราต้องปิดหมดเลยจ้ะจะค้างกี่ไม้ก็ช่างผลรวมเราชนะแล้วไงเราเพื่อล้างกระดานจ้ะแล้วก็ถอนเงินมาใช้แล้วพรุ่งนี้ก็ฝากใหม่จ้ะ แล้วเทรดใหม่โปรแกรมมันจะได้ไม่จำไว้มันจะเอาเราคืนไงโยมพี่เคยไหม
อ่า
กันไว้ด้วยอ่ะ
อ๋อ ต้องมีสูตร
โยมพี่สังเกตมันจะเอาเราคืนด้วยจ้ะมันเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไงโยมพี่เคยใช่ไหม
ครับครับครับ
สมมติว่าถ้าเราเล่นได้แล้วจะผลรวมเท่าไหร่ก็ช่างจะติดกี่ไม้ก็ช่างแต่ผลรวมเราได้ชนะแล้วไง
ครับ
สมมติเราได้100 เหรียญเรายังค้างอยู่ในบัญชีอีก100 กว่าไม้อ่ะ100 ไม้เรายังได้กำไรแล้วเราตัดทิ้งหมดเลยจ้ะไม่ต้องเสียดายเอาเงินถอนไปท้ายหมดเลยถอนหมดพอร์ตเลยแล้วพรุ่งนี้จะเทรดก็ฝากเข้าใหม่เนี่ยอย่างนี้ชนะมันตลอดจ้ะโยมพี่
ครับ ครับ อ๋ออย่างนี้เราชนะตลอดเลย
หลวงพี่ทดสอบเรา จ้า ก็หลวงพี่เล่นสองฝั่งไงเขาจะไม่ฝั่ง buy ฝั่ง sell
ครับ
แล้วหลวงพี่ก็รู้ด้วยว่ามันดีดขึ้นเพราะเราออก sell มันหนี sell เรามันดีดลงเพราะเราออก buy มันหนี buy เราแล้วมันก็จะ balance ระหว่าง buy sell แต่ถ้าเงินในพอร์ตเราพอเราไม่ว่าเทรดเดี๋ยวละไม้ buy ก็ได้หรือไม้ sell ก็ได้แต่ถ้าเราจะเล่นไปตลอดสะสมเงินไปเรื่อยขึ้นลงลงอย่างนี้เราไม่ต้องกันได้จ้ะแต่พวกของโยมพี่จะไม่หลวงพี่เป็นคนไล่กราฟให้แต่พวกโยมพี่เป็นคนเอาเงินให้ใช่ไหม
ครับครับ
หลวงพี่ให้ไล่ลงให้โยมพี่ได้ตังค์ตลอดเนี่ยโยมพี่ต้องถอนออกหมดพอร์ตเลยแล้วก็ฝากเข้ามาอ่ะจะใช้เท่าไหร่ก็เอาเนี่ยเขาจะไม่แต่พี่ไม่ต้องปิดก็ได้แต่หลวงพี่ลองทดสอบปิดทุกวันแล้วจ้ะได้ตังค์ทุกวันจ้ะ แล้วขึ้นขึ้นลงลงอย่าง
อ๋อดีครับ แล้วจะหลวงพี่คุยกับพี่ธนสิทธิ์หรือยัง
คุยแล้วพี่ถึงว่าสิ้นเดือนนี้จะมา
ชวนเขา อ๋อครับครับ
บอกว่าหาเงินก่อนบอกว่าไม่มีเยอะ100 เหรียญก็มาเล่นได้เพราะหลวงพี่เห็นมดดำมดแดงอะไรเขาเล่น
ครับ
พ่อตาดำแม่ตาแดงเขานับไม้จ้ะเขานับไม้เอาเขาเล่นเป็น1
ครับครับ
นาทีเลยวิธีการหลวงพี่เล่นทีละทุกนาทีเลยนะดูกราฟ1 นาทีนะโยมพี่เข้าใจไหม
ครับ ครับ
แล้วดันขึ้นดันลงได้ครึ่งเหรียญได้เหรียญหนึ่งก็สะสมไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็ได้เป็น100 เหรียญแล้วจ้ะ
ครับครับครับ
เอาตามบุญแต่ละคนนะแต่เสียไม่มีทางเสียเพราะเราเล่นทีละไม้ชนะทีละไม้พอชนะเสร็จเราก็ตัดเอาไงพอตัดเสร็จเราก็เล่นใหม่ไงแล้วก็ดูจังหวะเอาเข้า
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
sell เข้า buy เอาไง
ครับครับ
พอพี่ว่าเอาตอนนี้เอา sell เขาเล่น sell กันตอนนี้เอา buy แต่โยมต้องสลับกันนะ โยมพี่เล่น buy แล้วโยมพี่ก็ต้องมาเล่น sell เล่น sell เราต้องเล่น buy ไงมันถึงจะ balance กันไงโยมเข้าใจไหม
ครับครับ
ถ้างั้นมันหนีเราอย่างเดียวจ้ะ มันจะหนีไปฝั่งเดียวตลอดจ้ะโยมเข้าใจไหมพอเราได้ buy อย่างเดียวมันจะหนีลงเยอะๆเลยพอเราได้
ครับครับ
sell อย่างเดียวมันจะหนีขึ้นจ้ะ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้มันหนีขึ้นแต่เราพี่สามารถไล่ลงมาได้จ้ะมันหนีดีดขึ้น buy อย่างเดียวพี่ก็ออก buy ดันมาลงออก buy ดันมาลงแล้วก็กิน buy ออก buy กิน buy buy กิน buy ได้ตลอดจ้ะโยม
อืมครับสาธุสาธุหลวงพี่
แล้วโยมพี่ไม่ต้องกังวลเลยหลวงพี่มั่นใจเพราะดร.พลวัฒน์เนี่ยเขาได้วันละวันได้300,000กว่าเหรียญนั่นวันได้แสนกว่าเหรียญวันได้4-5 หมื่นเหรียญวันได้7-8 หมื่นเหรียญวันไหนที่หลวงพี่รับทางงานดร.พลวัฒน์เสียเลยจ้ะแต่เขาเล่นเป็นไงเขาก็ไม่เสียไงเขาก็ทางไม้ไงเขาเล่นกลับทางเลยเล่น buy เป็น sell sell เป็น buy เลยแล้วเล่นหลักใหญ่เดิมแล้วก็เอาตังค์คืนแล้วพอวันต่อมาเขาได้มากเลยอีกจ้ะ จาก200,000เป็น300,000เลยจ้ะ คือไม้เดิมที่ออกไปมันกลับมาคืนจ้ะเพราะหลวงพี่ไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงตลอดเวลาไงเข้าใจไหมตามเทรนด้วยแต่หลวงพี่เอาตามตลาดโลกพาไปเนี่ย
ครับครับ ครับ
หลวงพี่ก็บอกเราถ้าโยมพี่อยากมีเงินโยมพี่ก็ต้องมานั่งเทรดอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียเงินด้วยแล้วหลวงพี่จะจัดปฏิบัติธรรมตลอด24 นเลยจ้ะคนมานั่งสมาธิแล้วก็มานั่งวางไม้ไว้ในโทรศัพท์แล้วตั้งไม้ไว้เอา
ครับ ครับครับ
จะเอาเงินเท่าไหร่จะตั้งไว้เอาจ้ะเดี๋ยวมันได้จ้ะ
ครับครับ ครับครับ
ตั้งหลายๆไม้ตั้งกินสั้นๆนะตั้ง buy buy sell ตั้งกินไว้สั้นๆเนี่ย
เออครับ ครับครับ
ตั้งแล้วก็แล้วตั้ง limit ตั้ง sell stop buy stop buy limit sell limit ตั้งไว้แล้วมันดีขึ้นนิดนึงเขาได้ตัง buy พอดีลงนิดนึงเขาได้ sell จ้ะเอาสั้นๆมันจะได้ตลอดเวลาพอหลุยไล่ขึ้นไล่ลงไงพอเขานั่งสมาธิเสร็จเขาก็เอาเงินกลับบ้านได้เลยจ้ะ
ครับครับ อ๋อ ครับครับ
แล้วหลวงพี่จะจัดปริวาสตลอดยิบตลอด คือเดี๋ยวพระก็มาเต็มเองแหละจัดปริวาส เข้าวันโกนออกวันพระอย่างเงี้ยเข้าใจไหมวันพระก็ออกแต่ตี
ครับครับ
5เนี่ยพอออกแต่ตี 5หมดเลยพอฉันเช้าเสร็จก็บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งไงแล้วให้คนมาใส่บาตร
ครับครับ
สวดปริโมกข์แต่ตี 5ด้วยเองสวดเสร็จออกทำเสร็จก็สวดปริโมกข์ต่อเนี่ยสวดปริโมกข์เสร็จก็บิณฑบาตข้าวสารแห้งเลยเพราะหลวงพี่ทำลานทำกว้าง29 เมตรยาว35 เมตรเนี่ยกำลังเริ่มทำจะเสร็จแล้วจากคาร์อะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้วางพื้นสำเร็จต่อจะแล้วจะทำเป็นลานหนึ่งประสงค์เลย
ครับครับ สาธุสาธุถ้าเทรดได้เนี่ย
ก็โยมพี่จะสามารถมาปลูกบ้าน
เออถ้า
โยมพี่สามารถมาปลูกบ้านปลูกกระต๊อบได้เลยที่แถวนี้พี่ซื้อไว้แล้วก็ปลูกบ้านให้อยู่กันหลังก็หลังเลยจ้ะ
ครับครับ
เหตุได้ก็เอาเงินมาร่วมบุญกันจ้ะเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
เออถ้าเทรดได้จะได้มาช่วยกันหลวงพี่
เนี่ยได้ตอนนี้โยมพี่ลงโทรไลน์สิเดี๋ยวพี่ได้ตลอดเลยตึ๊กตึ๊กตึ๊กได้ตลอดเลยตึ๊กก็ลงตลอดเวลา
ครับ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  ครับครับ
5 เซน10 เซนหลวงพี่ก็เอา 0.2 0.3 0.5หลวงพี่เอาหมดสะสมไปเรื่อยเหมือนแต่ละที่ละบาท2
ครับครับ
บาท5 บาท10 บาทเดี๋ยวมันก็ได้เยอะไง
ครับ
โยมพี่ไงไม่ต้องกลัวเราออกบ่อยๆเราก็ได้เงินบ่อยๆจ้ะ
ครับครับครับ
กินบ่อยๆแล้วหลวงพี่สามารถไล่กราฟได้ ก็เข้าใจแล้วแต่อย่าโลภผมวันไหนได้10 20แล้วพอใจต้องค่อยๆสะสมจากน้อยมากจะมากมากขึ้นเงินในพอร์ตน้อยเอามากมันจะดีดหนีเราไงเข้าใจไหมบางคนออกหลอดใหญ่ได้แพ้มันให้ออกจุด01ตลอดแค่นั้นจ้ะ
ครับครับ ครับครับ
แล้วพี่จะไล่ให้ได้ตังค์เองทีละเหรียญ2เหรียญทีละครึ่งเหรียญทีอะไรได้ก็ปิดเลยจ้ะแล้วก็ไล่ได้ใหม่เขาออกไปไวๆโยมพี่เข้าใจไหม ออกไปแล้วออก
ครับครับ
sell ออก sell แล้วออกไปให้มัน balance กันอ่ะเพราะมันเป็นคอมพิวเตอร์ไงเราต้องกวนมาไง
ครับ
ต้องกวนระบบไงมันตั้งโปรแกรมไว้ไงมันแพ้มันตลอดนะถ้างั้นน่ะ
ครับ
ถ้าเล่นไม่เป็นแบบพี่แพ้มันตลอดจ้ะหลวงพี่ทดสอบแล้วทีนี้หลวงพี่รู้จากวิธีการแก้โปรแกรมมาแล้วไง
ครับ
ก็หลวงพ่อคงจะสอนเราทำไมหลวงพี่ถึงทำได้เพราะตอนนี้หลวงพี่ทำรูปเหมือนหลวงพ่อธรรมชโยเสร็จแล้วจ้ะกำลังจะอัญเชิญรูปเหมือนหลวงพ่อธรรมชโยมา
ครับครับ
ตอนนี้ถอดหุ่นถอดอะไรแล้วบางคนก็ว่าอย่าไปทำหลวงพ่อเดี๋ยวจะโดนเล่นงานโดนนี่เดี๋ยวโดนวัดว่าที่หลวงพ่อเนี่ยจะมาเล่นงานเองเอาเราทำช่วยหลวงพ่อใครจะมาทำ หลวงพี่ว่าหลวงพี่ช่วยหลวงพ่อช่วยหลวงพ่อได้ออกมาข้างนอกเพราะหลวงพ่อลงจากว่าในวัดธรรมกายหลวงพี่เลยทำรูปเหมือนท่านไงแล้วคนปั้นได้มีแต่โยมทิพย์คนเดียวนะคนอื่นปั้นไม่ได้นะ
ครับ ครับ
3-4 ช่องปั้นไม่ได้เลยขนาดคนของเราเองปั้นได้เองแล้วก็หลวงพ่อมานั่งสมาธิกลางท้องให้โยมทิพย์ปั้นได้เองเลยโยมทิพย์ไม่เคยปั้นไม่เคยแก่ทำไมแก่เป็นเขายังงงเลยถ้าไม่ใช่บุญเห็นนะแล้วเราจะมีรูปเหมือนหลวงพ่อธรรมชโย2
ครับ
องค์จ้ะรูปหนึ่งเป็นหุ่นขี้ผึ้งแท้ๆเลยตั้งไว้ในห้องแอร์เนี่ยหลวงพี่จะติดแอร์เลยตรงอาคารหลวงปู่เนี่ย
ครับครับ ครับครับ
อีกห้องหนึ่งก็เป็นไฟเบอร์เรซินแต่เหมือนหุ่นจริงอ่ะผมจีวรผมอะไรจริงอ่ะเซเว่นตามหลวงพ่อเลยไว้ในโบสถ์จ้ะ
ครับ ครับ
แล้วหลวงพี่จะจัดทำตลอด
ถ้างั้นเดี๋ยว ครับงั้นเดี๋ยวอาทิตย์เดี๋ยวต้นเดือนนะ ผมจะไปกับพี่รวยครับครับ
จ้า อะไร มากันเลยแต่จะไปโฆษณามากนะเอาพวกเราได้ก่อนหลวงพี่รู้ไม่อยากจะชวนมามั่วๆ
ครับ ครับครับ ครับ หลัง หลังอาทิตย์ต้นเดือนนะฮะ
เอาพวกเราให้ได้ตลอดก่อนจ้ะแล้วเรามาเล่นดูว่ามันได้จริงหรือเปล่าเพราะหลวงพี่เห็นดรเพราะว่าได้ตลอดหลวงพี่ก็เลยเล่นตามเขาจ้ะหลวงพี่ก็เลยได้ตลอดจาก
ครับ น่าจะไปหลังอาทิตย์ต้นเดือน ครับครับ ครับครับ
buy sell แล้วโยมเก่งก็บอกว่าเทวดาบอกเล่น buy sell แต่หลวงพี่เล่น buy ฝั่งนึง sell ฝั่งเนี้ยมันวิ่งหนีไปฝั่งหนึ่งลิบเลยหลวงพี่ก็รู้วิธีการเอาทำไมวิ่งหนีไปฝั่งหนึ่งเสียเยอะเลยฝั่งหนึ่งก็ได้เยอะเหมือนกันแล้วก็ตัดออกโอ้หลวงพี่เลยรู้การไล่มันลงไล่มันขึ้นแล้วพี่เล่น buy sell สองฝั่งพร้อมกันคู่เดียวขึ้นขึ้นลงลงโอ้หลวงพี่เลยรู้ว่าทำไมเราถึงเสียรู้ไหมมันจะชิ่งตาม equity เราไงสมมุติเรามี buy คนไหนเล่นหลายไม้จะแพ้มันคือพอ equity เรามี buy มาก sell น้อยเนี่ย มันก็จะดิ้นวิ่งลงให้เราเสีย equity ลดลงไงพอ sell มาก buy น้อยมันจะวิ่งขึ้นไงให้เราเสีย equity ไงหลวงพี่ก็เล่นสวนทางมันเอง มันวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นอันไหนเรามากเรา ก็ตัดเอาเราล็อกตัดล็อกตัดล็อกเนี่ยตัด buy ล็อก buy ตัด sell ล็อก sell ล็อกไปล็อกมาให้ equity เราเพิ่มขึ้นอ่ะร้านก็เพิ่มขึ้นด้วย equity เพิ่มขึ้นตลอดจ้ะหลวงพี่ก็ได้เงินตลอดเหมือนกันแป๊บเดียวได้100-200 เซนเลยจ้ะ
ครับ
ถ้าโยมพี่เล่นถนัดแล้วโยมพี่เอามีคอมพิวเตอร์มาจะทำอย่างนี้ก็ได้จ้ะหลวงพี่จะบอกให้วิธีการให้หมดเลยจ้ะว่าทำยังไงได้ตังค์จ้ะ
ครับครับโอสาธุครับ
แล้วมันได้จริงๆนะโยมเพราะว่ามันเป็นการ
ครับ
balance ระหว่าง buy กับ sell ไงโยมเข้าใจไหม
ครับครับ
เพราะหลวงพี่ทำอย่างนี้หลวงพี่ได้ตลอดแล้วจ้ะ ว่าเล่นจากประสบการณ์จริงจะได้แล้วเราต้องตัดเร็วด้วยนะเมื่อกี้ไม่ตัดมันก็ขึ้นเลยนะเมื่อกี้ตัดสมมติมันต้องตัดเร็วด้วยจ้ะ
ครับ ครับครับครับ
เราต้องมีเมาส์มีโทรมีคอมพิวเตอร์แต่หลวงพี่ไล่กราฟให้ต้านไว้ให้หลวงพี่จะมีเวลาหายใจหรอก
ครับครับได้ได้หลวงพี่ถ้างั้นเดี๋ยวหลังอาทิตย์ต้นเดือนเดี๋ยวผมขึ้นไปกันครับ
ได้ ได้จ้ะ
ครับครับครับนมัสการครับหลวงพี่
รับพี่ประนอมมาด้วยนะจ๊ะ
เอาอะไร
พี่ประนอมอ่ะ
เอาพี่ประนอมนะ
เขาอยากให้พี่ประนอมมาเทรดด้วยจ้ะ
อ๋อโอเคได้ครับ
แล้วจะไปเที่ยวเขามานั่งเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเราก็ตั้งโรงทานให้คน มาทำอาหารเลี้ยงเราเลยนะเรามีเงินก็เอ้าคนไหนออกตังค์คนไหนเลี้ยงอาหารก็นั่งคิดเอาเงินทุกคนนี่แล้วโยมพี่จะรวยแล้วโยมพี่จำได้ไหมหลวงพ่อธรรมะเคยบอกว่าปีตั้งแต่ปี54คุณอนันต์บอกว่าอีก10
ครับ ครับครับ ครับ
ปีข้างหน้าประเทศไทยจะเป็นไทยมหารัฐบินเกตที่เหมือนเสียตังค์ของพวกเราแล้วพอเกิด10
ใช่ครับ
ปีมาปุ๊บเกิดโควิดเลยคนตายคนนู่นนี่เลยเศรษฐกิจตกต่ำเยอะเลย
ครับ
มันกำลังย้อนจ้ะเนี่ยหลวงพี่เป็นคนมีบุญที่จะมาหาสมบัติจักรพรรดิให้ทุกคนจ้ะหรือมั่นใจดร.พวัฒน์เทรดได้เอาเป็น10
ครับ
ทุกวันเลยจ้ะคนฝากเขาเทรดก็ได้ตลอดแต่เขาหักเงินเยอะไง
ครับ
แต่หลวงพี่คิดว่าเขาเทรดได้จริงแหละเพราะหลวงพี่ลองทดสอบดูก็ได้จริงนะ นี่หลวงพี่ก็ได้จริงจ้ะถอนเร็ววันละ350บ้างวันละ1,500บ้างถอนทุกวันจะเล่นเป็นเส้นนะ ปิดเปิดปิดเปิดแล้วก็ถอนได้ตลอดจ้ะหลวงพี่เลยรู้ว่าโอ้มันไม่ได้โกงเลยเราน้อยๆเราถอนตลอดเราเอาแต่กำไรเล่นก็ได้ต่อไปทุนเอาคืนใช่ไหมเรากำไรเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็เยอะไม่ต้องไปเสียดายหรอกเหมือนก็มาทำมาหากินเนี่ยแต่ก็ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ถึงเวลาไปสวดมนต์การนั่งสมาธิด้วยวางไม้ไว้เฉยๆล็อก
ครับ
buy sell ไว้แต่พวกโยมพี่จะพอร์ตเกลี้ยงตลอดไงแต่ของหลวงพี่จะมี
ครับ ครับครับ
buy sell ค้างไว้ไงเพราะหลวงพี่ก็เป็นคนไล่กราฟให้พวกโยมพี่ได้ตังค์ไงพวกโยมพี่เอาเป็นเหรียญเลยไงแต่พี่เอาเป็นเซนไงเพื่อจะไล่กราฟขึ้นกราฟตรงแต่ก่อนหลวงพี่ไล่กราฟหลวงพี่ต้องเสียเงินนะเอาเงินเหรียญมาไล่ให้พี่ไปเสียจะเป็นต้องเป็นหลายๆพันเหรียญ
ครับครับ ครับครับ ครับ
4-5,000 เหรียญเลยให้ได้พี่ได้10ได้50เหรียญเองแต่พี่ดูไล่กราฟเราไล่กราฟเราได้ตังค์ด้วยเราไม่เสียด้วยแล้วคนไล่กราฟได้ตังค์ด้วยเข้าใจไหม
ครับ ครับครับ
เพราะหลวงพี่เล่นของพอร์ต buy sell buy sell อย่างเงี้ยไล่ขึ้นไล่ลงไงแต่ก่อนเอามาเทรดเป็นแสนเป็นหมื่นเหรียญ
ครับ
15,000 เหรียญมาเทรดแล้วเทรดไม่เป็นก็เสียนะโยม
ครับ
เทรดไม่เป็นอ่ะหลวงพี่เสียหมดเสียเหลือ60เหรียญเองแต่หลวงพี่ลองตัดดูเทรดดูจนเข้าใจจ้ะถ้าเทรดเป็นอย่างนี้ได้ตลอดจะมีแต่พอร์ตเพิ่มขึ้นจ้ะ
ครับครับ
equity เพิ่มขึ้น balance เพิ่มขึ้นตลอดจ้ะ
ครับครับครับ
นี่อาชีพพวกเราแหละสมบัติทางอากาศสมบัติจักรพรรดิจ้ะ
โอ้สาธุสาธุท่านหลวงพี่ถ้าได้เดี๋ยวได้ช่วยกันสร้างวัดต่อหลวงพี่ครับครับ
ให้มั่นใจเลยรับรองเพราะตอนหลวงพี่จะออกจากวัดธรรมกายมานะป้าเข่งนะนางสาวสี่แผ่นดินมาหาหลวงพี่บอกว่าหลวงพี่ไม่ต้องเสียใจหรอกหลวงพ่อนะส่งหลวงพี่ไปทำหน้าที่พิเศษ คนแบบหลวงพี่ในวัดธรรมกายมีคนแบบหลวงพี่ข้างนอกหาไม่ได้อีกแล้วป้าเชื่อว่าหลวงพี่รู้เอ๊ะหลวงพี่คิดอย่างนี้จริงนะเชื่อเลยว่าอย่างนี้จริงนะตอนหลังหลวงพี่เลยโอ๊ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆว่ะทำไมหลวงพี่ไม่มีเงินหลวงพี่ก็สร้างวัดได้ทำอะไรได้นะ
ครับ
หลวงพี่ไม่เคยมีเงินเลยนะหลวงพี่ซื้อที่ได้ทั้ง2 แปลง3 แปลงทำอะไรก็ทำได้หมดทำบุญกับหลวงพ่อได้เป็นหลายล้านด้วยโยมว่าแปลกไม่ได้ไม่มีเงินอ่ะ
ครับ
แค่หลวงพี่กล้าทำแค่นั้นเองแล้วเทศหลวงพี่กล้ายอมเป็นหนี้ กล้าเทรดแบบเสียไงเสียดูไงแล้วพี่ก็ได้ตลอดไงโยมเข้าใจไหม
ครับครับ
แต่แรกก็เสียเสียเสียลงทำไมมันเหตุผลอะไรถึงมันดีดขึ้นเหตุผลอะไรมันถึงเสียดีดลงเหตุผลอะไรเราออก sell แต่ sell ออก sell แต่ sell มันดีดลงลงเรื่อยออก buy ตัด buy ออก buy ตัด buy มันดีดขึ้นเรื่อยๆอ๋อออก buy ตัด buy มันหนี sell ข้างล่างออก sell ตัด sell มันหนี sell ข้างบนมันเลยวิ่งหนีหนีลงแล้วพอมันถึงจุดหนึ่งมันก็หยุดมันจุด balance ของมันออกมากับ sell จ้ะแล้วมันก็ดีดกลับตัวจ้ะแล้วมันก็หลอกเราออกมาเยอะแยะถ้าเราไม่ออกเยอะแยะเราออกแค่จุด01เองมันก็ไม่แพ้มันจ้ะเนี่ยหลวงพี่รู้หมดทุกอย่างเลยนะเหตุผลอะไรหลวงพี่รู้หมดเลยนะรู้จากตรรกะหมดเลยรู้จักความสมดุลเหมือนทำไมใจเราอยู่ที่ศูนย์กลางกายทำไมดิ่งเข้าไปในภายในอ๋อเราต้องไม่ปล่อยวางระหว่างบุญกับบาปคนที่ยึดบุญมากก็ไม่ได้ดิ่งเข้ากลางนะยึดบาปมากก็ไม่ได้ดิ่งเข้ากลางนะ มันต้องกลางๆระหว่างบุญกับบาปแต่ต้องใจนิ่งๆอ่ะไม่คิดอะไรอ่ะไม่ยินดีในบาปไม่ยินดีในบุญอ่ะแล้วก็ปล่อยวางทุกอย่างปล่อยทุกอย่างวางทุกสิ่งมันถึงจะดิ่งเข้ากลางพอใจเรานิ่งมันก็ดิ่งจริงๆต้องไม่ติดยึดอะไรทั้งสิ้นอ่ะ หลวงพี่เลยเข้าใจมันเหมือนหลักการของการดีดเลยทำไมกราฟมันดีดขึ้นดีดลงหลวงพี่มองออกเลยจ้ะทำไมมันดีดขึ้นแล้วดีดลงอ๋อมัน balance กันระหว่าง buy กับ sell พอ balance กันมันอยู่ตรงกลางๆระหว่าง buy กับ sell แล้ว buy กับ sell ของเราด้วยนะทำไมทุกคนเสียโอ้อยากได้เงินเยอะนี่ออก overtrade มันก็วิ่งวิ่งหนีวิ่งวิ่งวิ่งเอายิ่งเอามันพอเอามันได้นิดหน่อยมันก็วิ่งหนีแล้วทำไมมันถึงวิ่งหนีอ๋อมันหนีไม้เราเองไม่ใช่หนีอื่นถ้าเราไม่หยุดเอามันก็ไม่หยุดเล่นจ้ะมันหยุดไปมันวิ่งดิ่งไปลึกๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่จ้ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆจ้ะหลวงพี่เลยรู้ว่าทำไมมันตอนนี้มันกำลังดีดขึ้น buy เนี่ยหลวงพี่ก็ได้ buy ต่อทุกนายเลยเดี๋ยวพอได้ buy บ่อยๆมันก็ดีดหนีเป็น sell เลยจ้ะ เนี่ยมันก็ดีด sell แล้วเราก็กิน sell จอดเหมือนกันเนี่ย พอออก buy กิน buy ออก sell กิน sell หลวงพี่ออกตลอดไง เนี่ยมันอยู่ตรงกลาง pivot ตลอดแล้วดรพนุวัฒน์ไม่ได้แล้วเนี่ยทำไมกราฟมันอยู่กลางๆขึ้นเป็นนิดเดียวก็ลงลงนิดเดียวก็ขึ้นเพราะหลวงพี่เป็นคนไล่เองจ้ะโยมพี่เชื่อว่าหลวงพี่ทำได้พูดเร็วด้วยเพราะหลวงพี่ทำได้จริงจ้ะ เพราะว่าหลวงพี่มีหน้าที่พิเศษที่หลวงพ่อมาเอาสมบัติจักรพรรดิให้ทุกคนจ้ะแล้วนิสัยหลวงพี่หลวงพี่ไม่เคยคิดจะอยากได้ตังค์เลยหลวงพี่เล่นเสียเท่าไหร่หลวงพี่ก็ไม่เคยคิดเสียได้เลยอยากทดสอบให้ดูว่าทำไมเหตุผลเป็นยังไงทำไมมันขึ้นลงทำไมคนถึงได้เสียทำไมคนได้ตามคนหวงเงินยิ่งหวงหวงคือไล่ให้เรียกจากบางคนอยู่กับเราไม่ช่วยออกค่าไฟไม่ช่วยทำอะไรไม่ช่วยทำบุญเลยเดี๋ยวพี่เห็นโยมที่ดาวแล้วกับเป็นคนดีนะออกตังค์ให้เอาเฟิร์สตั้งเยอะด้วยพี่ถามดูนะพี่ยังบอกว่าถ้าเขาเทรดได้หรือได้ ทำอาหารเลี้ยงพระเนี่ยเดี๋ยวก็มีคนติ๊บให้เองแหละวันละ300 500ได้ทุกวันอยู่แล้วแหละ
ครับครับ
คนไหนไม่มีบุญจะเทรดได้เองก็เทรดไม่ได้โยมพี่ วัดธรรมกายอย่างเดียวคนที่ทำบุญกับหลวงพ่อแบบ unlimited อย่างเดียวจะถึงเทรดได้
ครับครับ
พี่ก็เอาประสบการณ์ที่โยมพี่เก่งพูดนะทุกอย่างนะหลวงพี่ก็เข้าใจมันขึ้นแล้วมันก็ดีดมามันคืนก็คือก็มันจะขึ้นนะมันล้างพอร์ตเราแล้วหลวงพี่รู้อยู่ไงทำไมมันดีดขึ้นดีดลงหลวงพี่เข้าใจแล้วหลักการมันดีดยังไงเป็นยังไง
ครับครับ
หลวงพี่เลยเล่นสองฝั่งได้แน่นอนแต่โยมพี่ให้มั่นใจเลย
ครับครับ